ไหนกองสองโทษทีเอาใหม่เลย คนที่เลือกกองสองนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้กดอัดหรือเปล่านะคะ ต้องขออภัยด้วยดูอีกครั้งละกัน ถ้ากดอัดแล้วก็ไม่เป็นไร คุณได้ Six of Swords นะคะ Nine of Swords แล้วก็ The Sun Ten of Swords แสดงว่าคนคนนี้ที่คิดถึงคุณอยู่นะเวลานี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ คนที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตคุณ แล้วก็เป็นคนที่อยู่แบบอยู่ใกล้แม่น้ำหรืออะไรเงี้ยนะมีกิจกรรมหรือว่าที่ที่เขาอยู่เนี่ยมีน้ำนะ แล้วก็เป็นคนที่เครียด เป็นคนเครียดง่ายคิดมาก เป็นคนที่วิตกกังวล เป็นคนที่เนี่ยซีเรียส เป็นคนจริงจัง เป็นคนคิดเยอะนะคะ แต่อีกมุมหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ The Sun ขึ้นมาอาจจะมีความเป็นเด็กในตัวสูงนะคะ แล้วก็ Ten of Swords เหมือนตอนนี้ชีวิตเขากำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างแบบหนักมากนะคะ มีปัญหาในชีวิตหนักมาก10ดาบเหมือนหาทางออกไม่ได้ มีการบาดเจ็บ มีอะไรในชีวิตนะ Eight of Swords Eight of Swords เขากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง ทำอะไรบางอย่าง เป็นการตัดสินใจนะ ขอขยาย10ดาบหน่อย ทำไมเขาเป็น10ดาบ The Devil โอ้ พลังงานไม่ค่อยดีนะคะ คนคนนี้ที่ชอบคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่แบบตกไปอยู่ในเหมือนลุ่มหลงอบายมุขอะไรบางอย่างเดี๋ยวคนนี้โอเค คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นพลังงานเก่าๆก็ได้นะคะ Six of Swords อาจจะเป็นพลังงานที่เคยมีปัญหากับคุณ หรือเคยดีลกับคุณ หรืออาจจะไม่เคยก็ได้นะ ไม่รู้จักกันเลย เป็นใครก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีปัญหาในชีวิตนะ เป็นคนที่ถ้าเกิดคุณไปคบด้วยเนี่ยเขาอาจจะนำปัญหาเข้ามาให้คุณอีลุงตุงนางไปหมด อาจจะเป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับคุณมากกว่าสร้างความสุขเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆ แล้วก็มีความเป็นเด็ก มีความลักษณะของเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินธาตุลมนะเน้นหนัก เป็นคนนิ่งๆนะคะ พลังงานเป็น Devil Devil เนี่ยเป็นพลังงานที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ไม่ใช่คนที่ขาวสะอาดสักทีเดียว อาจจะเป็นสายเทาสาย dark นะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเทาๆ หรือว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอะไรบางอย่างแบบเทาๆอ่ะนะคะ คนคนนี้นะ Devil พลังงาน Hangman คนนิ่งๆ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่ก็ไม่เชิงว่าไม่ฉลาดนะ แต่เขาฉลาด แต่เขาฉลาดในเรื่องอาจจะเป็นคนฉลาดแกมโกงหรือเปล่า ลักษณะนะ อาจจะเป็นคนเจ้าเล่ห์อาจจะเป็นคนแบบมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรพวกนี้นะเขากำลังนิ่งดูสถานการณ์อะไรบางอย่าง อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นสัตว์จะบอกว่าเคยเป็นคนในชีวิตเหรอ มันก็ไม่ชัดขนาดนั้นนะ แต่พลังงานเป็นคนที่แบบว่า พลังงานไม่ค่อยดีกับคุณอะมีความคิดถึงคิดถึงคุณเพราะอะไร Seven of Swords นั่น ก็ระวังให้ดีกองที่สองอาจจะเป็นพลังงานที่แย่หน่อยนะคะ แย่หน่อยบอกเลย ทั้งที่หัวข้อเราดีนะ หัวข้อคือใครคิดถึงคุณ อาจจะเป็นคนที่เคยทำอะไรผิดพลาดหรือว่าทำให้คุณเจ็บก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยหักหลังคุณในชีวิตมาก่อน แล้วเขากำลังชดใช้กรรมอยู่ ก็เป็นไปได้นะ เป็นคนที่ทำเรื่องราว toxic ดราม่าไว้กับคุณค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วตอนนี้เขากำลังได้รับผลของการกระทำอยู่ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งจะสำนึกได้หรือคิดได้ คิดได้หรือเปล่าไม่รู้แต่มันไม่ชัดว่าคือต้องขออภัยต้อง clarify กองเยอะๆเพราะว่าไพ่ออกมาไม่ดีหมดเลยนะคะ เหมือนเขาได้รับผลกรรมที่เขาทำกับคุณ เขาเคยหักหลังคุณหรือเปล่า คุณก็ไปนึกถึงโจทย์เก่าๆนะคะว่ามีใครที่เคย <coughs> ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นอดีตคนรัก อดีตคนคุยของคุณนี่แหละ ที่ทำร้ายคุณไว้ แล้วตอนนี้เขาได้รับกรรมที่เขาทำกับคุณอย่างแสนสาหัสเลย มีทั้ง10ดาบ มีทั้ง6ดาบ มีทั้ง9ดาบ คือแบบโอ้โหสุดยอด เจ็บหนักนะคะ แล้วก็มีทั้ง7ดาบ ก็คือเขาอาจจะไปเจอ เขาอาจจะเคยเทคุณนะแล้วไปเจอความสัมพันธ์ที่ว่าเขาตกไปเป็นมีคนคนนั้นนะก็หักหลังเขาอีกทีหนึ่งคนที่เขาอยู่ด้วยเนาะ หรือไม่เขาก็โดนหักหลังเรื่องธุรกิจการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นคือผลกรรมที่เขาทำกับคุณ ถามว่าคนคนนี้แหละกำลังจะ คือคนคนนี้แหละที่นึกถึงคำพูดของคุณ และเขาได้มารู้สึกตัวว่าเขาตัดสินใจอะไรในอดีตที่ผิดพลาดไปนะเขาก็ยังแบกความรู้สึกนี้ไป เหมือนมันเป็นเขาเรียกอะไร คุณอาจจะให้อภัยแล้วล่ะ หรือคุณไม่ได้ยึดติดอะไรแล้ว มันอาจจะนานแล้วเรื่องพวกนี้ที่ผ่านมา แต่ว่าเขาก็ยังแบก เพราะว่า เรื่องราวที่เขาทำกับคุณไว้มันอาจจะหลอกหลอนเขาอยู่ แล้วก็มันเป็นกรรมอะเนาะมันเป็นกรรมเหมือนคนที่เราไปทำความผิดอะไรสักอย่างแล้วมันก็ไม่ได้มีการชดใช้ให้กัน แล้วมันก็จะติดอยู่อย่างนั้นนะคะมันก็จะติดอยู่ในใจของคนคนนั้นที่ไปกระทำคนอื่นอะไรเงี้ยเออเออเป็นประมาณนี้ไม่รู้จะอธิบายแบบไหนนะกองนี้ก็คือเป็นคนที่นั่นแหละ เคยทำร้ายคุณไว้นะคะ ที่คิดถึงคุณและคิดถึงคำพูดของคุณ อยากที่จะมาขอโอกาสกับคุณ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะสายเกินไป Eight of Swords นะ มันมีไพ่ของการขอตัดสินใจขอเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังไม่กล้าหรอกเขาลองดูสถานการณ์อยู่มันมี Hanged Man เนาะเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาหาคุณหรอกเพราะว่า เขาน่าจะทำอะไรไว้เยอะนะคะ ประมาณนี้นะ คนที่คิดถึงคุณกองที่สองเป็น moment ที่แบบเป็นคนที่เคยทำคุณเจ็บนั่นแหละนะคะโอ้ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะมีพลังงานแบบนี้อ่ะกองที่สามนะคะ กองที่สามพลังงานกองที่สามมาดูซิว่า ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ มาดู ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่เสียงพี่ออมอาจจะเบาเพราะพี่ออมยังไม่ได้กินข้าวนะคะ แต่กินแบบกาแฟกับขนมปังไปนิดเดียวนะคะนิดหน่อย ดูกัน ธาตุลมเนี่ยมาดูบ่อยหรือเปล่าธาตุลมเต็มไปหมดเลยนะ Page of Swords มิถุนตุลกุม ถ้วย Pentacle 10เหรียญ Reverse เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญ10เหรียญ Four of Cup Queen of Pentacle มีสองพลังงานนะคะ เป็นผู้หญิงด้วยคนหนึ่งที่อาจจะมีอายุหน่อยอยู่ใน แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายธาตุลมนะคะธาตุลมกับธาตุดิน เน้นหนัก Four of Cup 10เหรียญ เป็นคนมีฐานะทางการเงินที่ดี เป็นคนที่ลงทุน เป็นคนในครอบครัวคุณหรือเปล่าที่คิดถึงคุณเอง อาจจะเป็นคุณแม่นะคะ อาจจะเป็นญาตินะคะ ที่คิดถึงคุณตอนนี้เนาะ ก็คิดถึงคุณมากเจ็ดเหรียญคือการเฝ้ารอนะคะ เฝ้ารอที่จะได้พบเจอ เฝ้ารอนะมองดู หรือว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นแฟนคุณก็ได้อยู่ในความสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วเขากำลังมองผลจากการที่เขาได้ action หรือแสดงอะไรไปแล้ว แต่เขารู้สึก เสียใจ ผิดหวังท้อแท้ แล้วก็คิดถึงคุณไปด้วย เพราะว่าเขาอาจจะคนคนนี้อาจจะเป็นคน